สวัสดีค่ะ นักศึกษาทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่มหาวิทยาลัยขอนแก่นแห่งนี้นะคะ สำหรับสาขาภาษาไทย ปีนี้มีการปรับปรุงหลักสูตร เพื่อให้มีวิชาเลือกที่หลากหลาย และเหมาะสมตามความต้องการของนักศึกษา และสามารถนำไปสู่วิชาชีพได้ โดยแบ่งออกเป็นสี่สาขา ก็คือภาษาไทยประยุกต์เพื่อการสื่อสาร วรรณกรรมและการสร้างสรรค์ ภาษาไทยสำหรับชาวต่างชาติ และสุดท้ายก็คือภาษาและวัฒนธรรมไทยสำหรับชาวต่างประเทศ ที่เหมาะสำหรับเพื่อนๆชาวต่างประเทศด้วยนะคะ นักศึกษาสามารถเลือกได้ตามความถนัดแล้วก็ความสนใจ สุดท้ายนี้ขอให้นักศึกษามีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จในรั้วมหาวิทยาลัยขอนแก่นแห่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆนักศึกษาใหม่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สาขาวิชาภาษาไทย วันนี้พี่จะพาน้องๆไปทำความรู้จักกับสาขาวิชาภาษาไทยมหาวิทยาลัยขอนแก่นกันนะคะ เริ่มจากคำถามที่หลายคนสงสัยกันก่อนเลยว่าภาษาไทยเรียนอะไรกันบ้างนะ เราแบ่งกลุ่มวิชาออกเป็นสี่กลุ่มวิชาด้วยกันค่ะ กลุ่มวิชาภาษาไทยประยุกต์เพื่อการสื่อสาร กลุ่มวิชาวรรณกรรมและการสร้างสรรค์ กลุ่มวิชาภาษาไทยในฐานะภาษาต่างประเทศ และกลุ่มวิชาภาษาและวัฒนธรรมไทยสำหรับชาวต่างชาติ ซึ่งรายละเอียดแต่ละวิชานั้นสามารถเข้าดูในคู่มือนักศึกษาได้เลยนะคะ ในยุคปัจจุบันการจัดการเรียนการสอนจะเป็นในรูปแบบของออนไลน์และออนไซต์ โดยออนไลน์จะเป็นการจัดการเรียนการสอนผ่านช่องทางต่างๆ เมื่อน้องๆเรียนมาถึงชั้นปีที่สี่ น้องๆจะได้ไปสหกิจในสถานประกอบการสำหรับการฝึกสหกิจนั้นสามารถเลือกได้ตามความสนใจและความถนัดได้เลย เช่น สายผู้สื่อข่าว ช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี เอ็น บี ที สาย Content Creator Time Out Bangkok สำนักพิมพ์อมรินทร์ สายประชาสัมพันธ์ การไฟฟ้าเขื่อนอุบลรัตน์ หอสมุดกลางมหาวิทยาลัยขอนแก่น สายวัฒนธรรม ศูนย์วัฒนธรรมมหาวิทยาลัยขอนแก่น สายวรรณกรรม สำนักวรรณกรรมและประวัติศาสตร์กรมศิลปากร หออัครศิลปิน สายแบบเรียนและหนังสือ เอมพันธ์ รีเดอรี่ สายการศึกษา โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นต้นค่ะ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ปีนี้จึงไม่ได้ไปสหกิจอาเซียน แต่เราก็มีเครือข่ายความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยต่างประเทศ เช่น มหาวิทยาลัยภาษาต่างประเทศฮันกุก มหาวิทยาลัยภาษาต่างประเทศย่างกุ้ง อีกทั้งเรายังพัฒนาภาษาอังกฤษให้กับนักศึกษาของเรา เพื่อเตรียมความพร้อมโกอินเตอร์อีกด้วยนะคะ ในส่วนของกิจกรรมต่างๆที่เราจัดขึ้น ก็จะมีทั้งรูปแบบออนไลน์และในสถานที่ต่างๆ สาขาของเราส่งเสริมให้น้องๆได้ทำกิจกรรม เพื่อเพิ่มทักษะสำหรับอาชีพในอนาคตมากมาย ทั้งกิจกรรมการประกวดการกล่าวสุนทรพจน์ การเป็นพิธีกร การจัดรายการวิทยุ การอ่านทำนองเสนาะ การอ่านฟังเสียง การเขียนบทวิจารณ์ การแต่งคำประพันธ์ นอกจากจะได้เพิ่มความสามารถแล้ว ยังมีรางวัลติดไม้ติดมือไปเป็นกำลังใจ เพื่อพัฒนาทักษะในการสร้างสรรค์ผลงานต่อไปด้วยนะคะ อาชีพสำหรับคนเรียนภาษาไทยมีอะไรบ้าง เมื่อสำเร็จการศึกษาจากหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย มีอาชีพมากมายที่สามารถทำได้ ไม่ว่าจะเป็นนักพิสูจน์อักษร คอนเทนต์ครีเอเตอร์ นักข่าว นักเขียน นักเขียนบทโฆษณาออนไลน์ คุณครู ติวเตอร์สอนภาษาไทย เลขานุการ มัคคุเทศก์ และอีกมากมาย หรือแม้กระทั่งจะศึกษาต่อในระดับปริญญาโทก็ได้นะคะ การเรียนการสอนในยุค Education Transformation สาขาวิชาภาษาไทยก็พร้อมปรับเปลี่ยนให้ทันยุคทันสมัย โดยมุ่งเน้นผลิตบัณฑิตที่มีความสามารถด้านภาษาและวรรณกรรมไทยแบบบูรณาการ สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอดคล้องตามอัตลักษณ์ของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ Kind Knowledge International Noble Digital.